กระบี่เป็นอีกหนึ่งจังหวัดซึ่งพื้นที่ป่าชายเลนเคยถูกบุกรุกทำลาย ทรัพยากรธรรมชาติที่เคยมีร่อยหรอลง
ในอดีตครับหลังจากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับกลับไปย้อนอดีตสักสิบกว่าปีนะครับบริเวณบ้านผมเนี่ยครับหรือว่าเป็นพื้นที่เสื่อมโทรมของป่าชายเลนนะครับเพราะว่ามีการตัดไม้เผาถ่านทำมาประมงที่ผิดกฎหมายประเภทอวนรุนอวนรุนเคยกะปิอย่างนี้ครับเฉพาะที่หน้าสะพานที่ผมยืนอยู่ข้างหลังนี่ครับจากตัวเมืองกระบี่เนี่ยเห็นตึกนะครับเพราะว่าความสูงของต้นไม้นี่ไม่ถึงสองเมตรเมตรกว่าๆและต้นมันไม่ใหญ่ครับเพราะว่ามันหมดสภาพจริงๆอะครับ
การลักลอบตัดไม้เผาถ่านไม่ใช่สิ่งที่อยากทำ แต่เกิดจากความจำเป็นที่ต้องหาเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวให้อยู่รอด ดังนั้นเมื่อโอกาสในการร่วมฟื้นฟูป่ามาถึง พวกเขาจึงไม่ปฏิเสธ
แล้วก็เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เนี่ยทางไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับได้มาเจอผมที่ท่าสะพานแห่งนี้ครับผมกลับมาจากตัดไม้แล้วเขาก็ถามว่าหยุดได้ไหมอะไรเนี้ยครับเพราะว่าถ้าหยุดได้แต่ต้องมีหันทำอะไรเนี้ย พอเขาพูดอย่างนี้ก็เขาก็ให้มาชาวบ้านมารวมกลุ่มแล้วก็นัดประชุมชาวบ้านก็ยอมรับครับแล้วก็ยกเลิกการตัดไม้เผาถ่านแล้วก็มีการปลูกป่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับทางไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็เป็นผู้สนับสนุนงบประมาณผมก็ได้จากค่าแรงนะครับวันละสองร้อยบาทแล้วก็มีชาวบ้านบ้านผมเนี่ยร่วมกันสางแล้วก็แต่ที่ของป่าชายเลนทรัพยากรทะเลใต้ขวางนะครับได้เข้ามาช่วยเหลือในการหาพันธุ์ต้นกล้าฝักอะไรเนี่ยมาเข้ามาช่วยส่งเสริมมาช่วยแนะนำในการปลูก ทั้งหมดตั้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึงปัจจุบันนะครับ ความสมบูรณ์ของป่าชายเลนเนี่ยสมบูรณ์ดีมากครับแล้วก็ความสูงก็ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด เมตรแต่นี่ทรัพยากรในป่าชายเลนเนี่ยก็มากขึ้นโดยเฉพาะปูดำหอยจุกแจงอย่างเนี้ยชาวบ้านแล้วก็ได้ผลประโยชน์เยอะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยปูดำโลละสักสามร้อยกว่าบาทแล้วครับหอยจุกแจงกิโลกรัมละหนึ่งร้อย
เมื่อมีป่าชายเลนให้พักพิง กุ้ง หอย ปูปลา ก็กลับมา อีกทั้งยังมีหน่วยงานอื่นๆเข้ามาส่งเสริมอาชีพ จนวันนี้ป่าชายเลนบริเวณคลองเหนือคลอง เปรียบได้กับซูเปอร์มาร์เก็ตที่ช่วยหล่อเลี้ยงชีวิต เป็นพื้นที่แห่งความสุขของชุมชน
เพราะว่าทรัพยากรในป่าชายเลนไม่ใช่เฉพาะหอยจุกแจงกับปูดำครับมันมีลิงมีกุ้งมีหลายอย่างครับทำยาก็ได้ครับท่องเที่ยวก็มีครับเนี่ยอย่างบ้านผมตอนนี้ก็มีเรือรับจ้างครับรับผู้โดยสารไปช้อปปิ้งอะไรชมป่าชายเลนบริเวณรอบเกาะไม้ไผ่ ตรงนี้ขอขอบคุณการไฟฟ้าผลิตแห่งประเทศไทยนะครับที่บ้านได้ส่งเสริมในการปลูกป่าแล้วก็ให้ชาวบ้านชุมชนอยู่สนับสนุนงบประมาณตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ก็ดีขึ้นมากครับเหมือนกับต้นไม้เลยครับอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างครับ